นี้แนะนำเหรียญ ที่ระลึก ของหลวงปู่พระครูสมุทน วัดสระกะเทียม ออกมาชม ได้จัดเก็บรวบรวม อันนี้ก็เป็นเหรียญ สร้างเมื่อปี 34นะ ลูกศิษย์ลูกหาจัดสร้าง เป็นรูปเหรียญเสมานะรูปหล่อเหรียญเงิน นะรูปหล่อหยดน้ำ แล้วก็มีลมดำ นะ รูป อันนี้รูปหล่อในการจัดสร้าง แล้วก็ ที่เราติดตามแล้วก็ ส่วนมาก บูชา นำไปเป็นที่ระลึกคือเหรียญหลวงปู่พระครูสมุทนนะเป็นเหรียญ นะ ที่รูปวงลี นะในเก็บ เสริมเพิ่มนี่ก็คือเหรียญ อันนี้เหรียญโกเหรียญดอกพิกุลนี่เหรียญโกรุ่น ก่อนนี่เขามี บางท่านบางคนอาจจะ ไม่เคยเห็น นะ จะสร้างไล่ๆกับ เหรียญ ที่ระลึก นะระยะหลังนะ เป็นรูป นะเป็นรูปสามพี่น้องมันมีเหรียญใหญ่ด้วยนะ หลวงปู่มิ่งหลวงปู่เกิดหลวงปู่ทน นะ อันนี้เหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปี 16แต่จุดสำคัญอยากให้ดูเหรียญพิกุล เหรียญดอกพิกุลนี่ นะ อันนี้ก็จะมีให้ดูสองเหรียญ นะสองเหรียญ นะ สังเกต สองเหรียญนี้ จะสร้างคนละครั้งคนละที อยากให้ สังเกต ศึกษาไปด้วยกันนะ เหรียญเขาเรียกว่าเหรียญดอกพิกุลนี่ การจัดสร้างพร้อมๆกับครั้งแรกนี่จะเป็นสี นะเหลืองสีเหลืองคล้ายๆสีเนื้อฝาบาท สีเหลืองสีเนื้อฝาบาท แต่ มีเหรียญอีกสีนี้จะเข้มกว่า แล้ว จุดต่างกันก็ตรงที่เส้นลายเส้นสังเกตนะ เอาง่ายๆเลยตรงหูห่วงนี้ หูห่วง นะแล้วก็รูปตัวองค์ท่านเส้นริ้วจีวรนี่ นะลายกระหนกนะจะต่างกัน สันนิษฐานได้ว่าสร้างกันคนละ เวลา สร้างกันคนละครั้ง เพราะเป็นเหรียญที่ระลึกนะไม่ได้ จัดสร้างโดยการ ทำพิธี เลยสร้างออกมาเรื่อยๆโดยการมีบล็อกเดิม นะโดย สันนิษฐาน นะเพราะดู นะ ดูเนื้อนี่ นะจะคล้ายคลึงกัน นะจะคล้ายคลึงกันแต่ไม่แปลกเลยเพราะว่า อาจจะสร้างพร้อมกับรุ่นนี้ก็ได้นี่รุ่นโกนี่ อาจจะสร้างมา พร้อมกับเหรียญโกนี่เพราะว่าเป็นสีเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงเหรียญโกเป็นเนื้อทองแดงที่ว่า เพราะว่าเหรียญโกนี้ สร้างขึ้นมาครั้งแรกก็ปี16เพราะว่า นะจากผิวไฟของเหรียญนี่ยังอยู่ นะสร้างเมื่อปี2516 2516นี่ ฉะนั้นสังเกตได้ว่า โลหะ การสร้างเนื้อเหรียญนี่ เนี่ยน่าจะเป็นปีพ.ศ.เดียวกัน ไม่ฟันธงนะครับ อันนี้เป็นแค่สันนิษฐาน แต่ การสร้างนี่จะดูได้ชัดเลยว่าเหรียญ เนื้อโลหะจะต่างกัน และช่วงระยะเวลาจะต่างกัน เพราะดูร่องรอยในการ นะ รูปเหรียญเนี่ย เพราะว่า จะเห็น ตัวขอบเหรียญก็ดีตัวลายกระหนกก็ดี ลายห่วงก็ดี นะหูห่วง นะให้เห็นสังเกต หูห่วง นะ ระหว่างหูห่วงตรงนี้ นะ องค์นี้จะหูห่วงมันจะชิด แต่อันนี้หูห่วงจะเห็นซ้อน นะ หูห่วงเห็นซ้อน อันนี้พิจารณาคร่าวๆ แต่ที่พีคก็คือ อยากให้ดูนี่หลวงปู่รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง เหรียญรุ่นหนึ่งนี่ ถามว่าการจัดสร้าง เป็นมายังไง เหรียญ พระครูสมุทนนี่การจัดสร้างเนี่ยเป็นเหรียญที่ระลึก ในงานฌาปนกิจ นะ ในงานฌาปนกิจ ในปี 2491 นะการจัดสร้างโดยพระครูวิชัย แต่ก่อนพระครูวิชัยนี่ ก็สืบต่อนะ เป็นสมภารเป็นเจ้าวาดสืบต่อหลวงปู่ทน นะ การจัดสร้าง นะเคยได้คุยกัน นะผมได้คุยกับคนที่จัดสร้างเหรียญคนที่รู้ก็คือคนสร้างเหรียญ เหรียญ ที่ระลึกแจกในงานฌาปนกิจเนี่ย มีสร้างขึ้นมา100 เหรียญ แล้วมีเหรียญเงินอยู่2 เหรียญ สร้างเหรียญเงิน2 เหรียญเอาไว้นะมีลูกศิษย์ นะผู้ที่อุปถัมภ์เนี่ย แล้วก็โยมที่อุปถัมภ์ วัด นะตอนสมัยพระครูวิชัยเนี่ย นะ ให้เป็นที่ระลึกเหรียญเงินนะจัดสร้างไว้2 เหรียญเอง แล้วนอกนั้นเหรียญทองแดง ก็ รูปเหรียญออกคล้ายๆเนื้อ อมเหลืองไปทางฝาบาท นะ แต่ลักษณะคล้ายๆกับ เหรียญ ดอกพิกุล รุ่นนี้ นะ คล้ายกัน ฉะนั้น การสร้างรุ่นนั้นน่าจะมีอยู่2 รุ่น นะมี2 แบบ มีเหรียญดอกพิกุลกับเหรียญ รูป ลอยรูปหล่อองค์ท่านนะหลวงปู่ นะ แล้ว ที่มาที่ไปการสร้างเหรียญเนี่ย นะศึกษาในประวัติการสร้างเนี่ย เพราะว่า ท่านบอกว่าเป็นช่างจากราชบุรี นะช่างจากราชบุรี แล้วเหรียญนี้การสร้างเนี่ย มาจากที่เดียวกับ การสร้างเหรียญของหลวงพ่อพระพุทธวริยา พระพุทธวิริยากรจิต วัดสัตนาถ นะเป็นเหรียญเต่า ลักษณะคล้ายคลึงกันมากเลยถ้าหากว่าใครได้เห็น หรือได้ เขาเรียกว่าได้ศึกษาดู นะ ฉะนั้นในรูปลักษณะการสร้างเหรียญเนี่ยเพียงแต่หูห่วงไม่เหมือนกันหูห่วงของพระพุทธวริยากรนั้นจะเป็นลักษณะคล้ายๆหัวเต่าห่วง นะ แต่ในรูปลักษณะ ขา เนี่ยขาเต่าเนี่ย เป็นลายกระหนกเนี่ย นะมันจะมี อันนี้อยู่ในรูปเหรียญแต่ความนูน ในรูปนูนในรูปตัวองค์หลวงปู่เนี่ย ซึ่งคล้ายๆอยู่ภายในเนี่ยลึกลงไป เห็นได้ชัด นะเส้นขอบ นะหางเต่า นะปลายแหลมเนี่ยคือหางเต่า นะเพราะว่า ได้ เคย นะให้ข้อมูลไว้แล้ว ช่างอิฐก็ได้จำเอามาก็เลยเอามาเป็นการ ศึกษาเรียนรู้กันแล้วก็เก็บสะสมไว้ แล้วการสร้างเหรียญนี้ นะมาแจก เป็นที่ระลึก นะ เป็นงานแจกที่ระลึกหลวงปู่ แล้ว มีการ เขาเรียกสร้างเสริม นะบางคน อาจจะคิดว่า มันมีเหรียญปลอม แต่จริง ไม่ได้ปลอม เป็นการสร้างเสริม หมายถึงว่าในเหรียญยุคนั้น หมด เรียกว่าหมดไป นะที่การสร้างครั้งแรกเลยหมดไป แล้วก็ใช้บล็อกตัวเดิม สังเกตได้ยังไง เพราะว่า ดู นี่ช่างอิฐก็มีเทียบให้ดูนี่ คือบล็อกตัวเดิมนั่นแหละ นะแต่ เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อโลหะจะต่างกัน นะ เนื้อโลหะจะต่างกันเพราะว่าสีโลหะ อันนี้เนื้อออกแดง แล้ว การ เขาเรียกการผลิตหรือการสร้างของช่างเนี่ย นะจะหนากว่าเหรียญ สร้างเสริมเนี่ยจะหนากว่าเพราะดูจากร่องรอยการกระแทก การอัดเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันจะบี้ เขาเรียกว่าบี้ให้หนาเป็นตัวหนังสือหนาขึ้น มันแบน นะ แบน เนี่ย ให้ดูให้ชัดเลย นะมันจะแบน นี่ นะเห็นตัวหยดน้ำนี่ นะแล้วตัวลายกระหนกเนี่ย นะ จะใหญ่กว่า นะ แล้ว นะ ในเส้น นะในเส้น รอบๆเนี่ยขาเต่าอะไรเนี่ย มันจะโดนกดแล้วก็หนากว่า นี่ นะ แล้วก็จะเห็นจุดตรงนี้ นะตำหนิ จำนวนจุดตรงนี้ นะ นี่ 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 นี่ตรงนี้ นี่ เพราะฝั่งนี้จะจุดตัวนี้จะหายไปเป็นบี้หายไป นะ ให้ดูเหรียญ ครั้งแรกนี่การสร้างครั้งแรก นะเพราะดูจากเส้น นะร่องรอยมัน เหรียญมันบางกว่าแล้วมันจะเส้นจะลอยขึ้นแล้วตัวอักขระพวกนี้นูนลอย นี่ เห็นไหม ชัดไหม นะ นี่ การ มันบล็อกเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าการกด นะ การกดลงไปเนี่ยมันจะทำให้ แรงอัดนะอย่างตัวหนังสือเห็นไหมพระครูเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆบี้ลงไป แต่คำว่าครูคอควายตัวนี้ นะสอเสืออะไรพวกนี้มันเหรียญฝั่งนี้มันจะนูนกว่าเพราะอะไร เพราะเหรียญมัน นะดูลักษณะ หนาไม่เท่ากัน เห็นไหมฮะนี่ สังเกตง่ายๆเหรียญที่สร้าง ครั้งหลังเนี่ย มันจะหนากว่า ในครั้งแรกมันจะมนแล้วก็ บางกว่า นะ มันไม่มากหรอกแต่ว่ามันบางกว่าเห็นได้ชัดเลย นะเห็นไหม นะ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเหรียญที่สร้างเสริมเนี่ยมันจะเห็นร่องรอยการตัดนะ มีเขี้ยวเห็นรอยเขี้ยวการตัด นะ ตัดบล็อกเห็นไหม มันไม่ตรงกัน นะครั้งแรกในการสร้างเนี่ย เขี้ยวกระบอกมันจะสังเกตยากเพราะว่า มันออกรูปมน นะจะว่าสึกก็ไม่ใช่มันออกรูปเหรียญคล้ายๆแต่งมน นะ มน นะ มันเหมือน โดนขัด นะแต่กระบอกสร้างครั้งหลังนี่มันเหมือนคล้ายๆ เป็นรอยเขี้ยวกระบอกเห็นได้ชัดเลย นะ เราดูร่องรอย ตรงที่ด้านล่างนี้ก็ได้นี่ เป็นการสร้างเสริม แต่บล็อกเดียวกัน นะ ร่องรอยในการอัดนี่มันหนากว่ามันย่อมบี้เป็นธรรมดา นี่ดู เห็นไหม เห็นเส้น นี่ไหมมันจะร่องรอยมันจะคมชัดนะ ขาเต่าตรงนี้มันก็จะลอยออกมา แต่ตัวนี้มันจะ กดลงไปและแบน นะแบนบี้ แบนบี้ นะ แต่ส่วนตัวหนังสือนี่ มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรคล้ายว่าเหรียญเก่าสึกไปแต่ถ้าดูให้ดีมันก็ ไม่ ความคมจะต่างกัน นะแต่อักษรบล็อกเดียวกันนั่นแหละนะ ลายเส้นจะต่างกันเกิดตัวนี้ มันคล้ายๆว่า ทำคนละครั้งมิติมันก็ต่างกันฉะนั้น สันนิษฐานเทียบจะเห็นได้ชัดเลยว่า เหรียญ ที่สร้าง รุ่นครั้งแรกเนี่ย มันน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันกับเหรียญดอกพิกุลรุ่นนี้ นะ ออกอมเหลือง นะ ออกอมเหลืองคล้ายๆ จะเหรียญดอกพิกุลเนี่ยไปทางฝาบาทเลยเนี่ยอมเหลือง เนี่ย นะ แต่ อันนี้เป็นก็ข้อเทียบ แต่ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้แล้วว่าการจัดสร้างเนี่ยมันมีการทำเพิ่ม นะแต่การเพิ่มขึ้นมาเนี่ย จำนวนไม่มากนัก เหรียญนี่สร้างจำนวนน้อยฉะนั้นการเสาะหาหรือการหา มันจึง หายาก นะ หายากทำให้ ผู้ที่มีความเคารพศรัทธานี่ แล้วก็อยากได้เนี่ย ก็เลยหายากหน่อย นะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อเทียบ ให้เห็น ในการสร้าง นะเรื่องเล่า นะอันนี้ น่าจะเป็นเนื้อโลหะที่มาในกลุ่มเดียวกัน นะ แล้วหลังจากนั้นมา มีการสร้างเพิ่มเป็นรุ่น เขาเรียกว่าครั้งที่สองเป็นบล็อกที่สองอันนี้ ไม่ได้ใช้บล็อกเลยบล็อกเก่าน่าจะถูกทำลายไปก็เลยมาสร้าง อีกบล็อกหนึ่ง นะโดยการเลียนแบบนะสระอูนี่เหยียดคล้ายกับรุ่นหนึ่ง นะ คล้ายกันหมด นะแต่มันผิดตรงที่ว่า รูปหยดน้ำตัวนี้กับเครือเถาเนี่ย ลายกระหนกเนี่ยมันจะต่างกัน นะ หยดน้ำตัวนี้มันมีสองชั้น นะหยดน้ำตัวนี้มีสองชั้นเห็นได้ชัดเลย นะการสร้างครั้งหลังนี้ตัวหนังสืออะไรเนี่ยมันจะนะในรูปของตัวองค์ท่านนี่ก็ รุ่นแรกมันจะวงรีจะอันนี้จะเป็นรูปคล้ายๆกลม อันนี้ เป็นบล็อกครั้งที่สอง นะ บล็อกครั้งที่สองเนี่ยสังเกตง่ายสระอูเลียนแบบคล้ายบล็อกหนึ่งแต่ ในรูป ลายกระหนกกระหยดน้ำตัวนี้ไม่เหมือนกัน นะไม่เหมือน นะมีสองรอบมีสองวง นะอันนี้มา บล็อกสาม นะบล็อกสาม นะเอาตัวนี้นี่ บล็อกสามนี่ การสร้าง นะหยดน้ำเนี่ยคล้ายกับบล็อกสอง นะ คล้ายบล็อกสองแต่สระอูไม่ใช่สระอูนี่เหยียดตรง นี่ เห็นได้ชัดเลย สระอูนี่เหยียดตรงลงมา นะแล้วก็ รูป จะเริ่มกลม นะไม่ค่อยรีเหมือนนั่นแหละ นะ ในรูปการทำ ก็ มันก็จะ เห็นได้ชัดในรูปแบบเป็นการย้อนพศ แต่เหรียญสร้างรุ่นหลังเนี่ยย้อนพศ อันนี้เป็นการเทียบให้เห็น แล้วก็ในการพิจารณามันจะต่างกัน ต่างกัน อันนี้เลียนแบบ นี้พยายามเลียนแบบ ทำให้เหมือนรุ่นหนึ่ง นะแต่สระอูมันเหยียดลง นะไปชุบ เงิน เพราะเหรียญหลวงปู่นี่มีแต่เนื้อทองแดงอย่างเดียวรุ่นหลังเนี่ย นะเป็นการสร้างเนื้อทองแดงอย่างเดียว ก็เป็นที่มาที่ไป การสร้างเหรียญ ของหลวงปู่พระครูสมุทนนี่เพื่อเป็นที่ระลึกให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ที่มีความเคารพศรัทธา เป็นที่มาของ ของวัดสระกะเทียม นะ แล้วก็ได้เป็นการศึกษาเรียนรู้ เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้ให้ ผู้ที่ได้เข้ามา จะได้ไม่หลงเขาเรียกว่า หลงตำหนิ นะหลงตำหนิว่ามีปลอม มีการสร้าง ของ แต่ละรุ่นแต่ละครั้ง นะเป็นที่มาอย่างนี้ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ นะถ้าหากว่า ในการ ได้เผยแผ่แล้วก็นำมาให้ ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ แล้วถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแล้วก็ขอ ให้ ทุกท่านทุกคนได้กระจ่าง นะเป็นเกียรติเป็นประวัติในการมาการสร้างของ รูปหล่อเหรียญหลวงปู่จะได้ไม่หลงประเด็น ในการ นะจับ ปฏิติประต่อ ก็ฝากเอาไว้เพื่อเป็นการเรียนรู้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ